สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ พ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพแฟ้มข่าวพี่น้องเอ้ย กับการตั้งข้อสังเกตกลุ่มเกษตรกรชาวนาที่เป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนา บ่ว่าจะเป็นข้าวนาปังนาปีเนาะครับเนาะ ชาวนาโวยทำไมไม่ไปช่วย ทำไมไปช่วยแต่โรงสีนั่นน่ะ ชาวนาเรียกร้องไม่เคยให้ รัฐบาลทำแปลกๆ นะ พ่อใหญ่กานต์ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในส่วนของท่านพิชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เพิ่นแถลงเนาะครับเนาะ แถลงออกมา พ่อใหญ่กานต์ได้เบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวคลิปเต็มแล้ว แต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่กานต์เอามาให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง แต่ว่าไปเน้นที่เกษตรกรชาวนาเนาะ เพิ่นว่ามาตรการที่กำลังชงเข้า นบข. พี่น้อง ตอนนี้นี่มาตรการที่ชงเข้า นบข. เพื่อที่จะซ่อยเงินไร่ละพันเกี่ยวกับข้าวนาปังนี่ พร้อมกับข้าวนาปังเงินไร่ละพันเนี่ย 10 ไร่นี่ ปรากฏว่า ไปซ่อยโรงสีนำ เพราะว่าโรงสีซ่อยพยุงราคาข้าวจั่งซั้นจั่งซี้น่ะแนะ ทีนี้เกษตรกรชาวนาว่า คือไปซ่อยโรงสี ทั้งๆ ที่โรงสีเขาบ่ได้เดือดร้อนหยัง เพราะเขาเป็นกลุ่มนายทุนอยู่แล้วพี่น้อง เขาเป็นนายทุนอยู่แล้วที่จริงมาเนาะครับเนาะ บ่น่าจะไปซ่อยน่ะแนะ เพิ่นว่า อันนี้ความเห็นของกลุ่มเกษตรกรนะ เพิ่นว่า ตามข่าวพี่น้อง ตามข่าวที่พ่อใหญ่กานต์ได้มาเนาะครับเนาะ ที่เป็นแฟ้มภาพแฟ้มข่าวนี่ ทีนี้ก็พอตั้งคำถามแล้ว เพิ่นก็เลยตั้งคำถามว่า ที่เกษตรกรชาวนาเฮาเรียกร้องนี่ คือบ่ได้จักเทื่อ คือบ่ได้หยังเลยนั่นน่ะ คือบ่เห็นให้จักเทื่อ บ่ว่าเรียกร้องข้อแต่ละข้อแต่ละข้อเรื่องซ่อยพยุงราคาข้าวก็ยังดีเพิ่นว่า แล้วถ้าไปซ่อยโรงสีนี่ เอาเงินมาซ่อยเกษตรกร มาซ่อยพยุงราคาข้าวตันละ 8-9 พันจะบ่ดีบ่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันซะก่อนเนาะ
ชดเชยดอกเบี้ยนี้ชดเชยให้กับใครคะ เท่าไหร่
ชดเชยดอกเบี้ยนี่ชดเชยกับทางโรงสีใช่ไหมฮะ โรงสีครับ
ทำไมไม่เอาเงินตัวชดเชยโรงสีมาช่วยชาวนาเกี่ยวกับ
เอามาช่วยตรงนี้ให้ชัดเจนไปเลย
9,000 ไปเลย
ถ้าไม่งั้น
โรงสีเนี่ยมันต้องไปช่วยเขา เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร เขาร่ำรวยมหาศาลอยู่แล้ว
เขาได้อยู่แล้ว
อันนี้ที่เรางง
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีมาตรการไปช่วยพ่อค้าคนกลางมาช่วยโรงสีนะครับ ชาวนานี่เดือดร้อนจะเป็นจะตายอยู่แล้วนะครับ แล้วไม่ มาตรการตรงนี้ไม่มีอยู่ในข้อเสนอของชาวนาเลยนะ ไม่มีเลย ไอ้การไปช่วย
การเรียกร้อง
ไอ้ช่วยดอกเบี้ยโรงสีเนี่ยไปเอาจากไหน ไปเอาจากไหนมา ผมอยากรู้ใครเป็นคนเสนอ ชาวนาเนี่ยเดือดร้อนจะเป็นจะตายเนี่ยเรียกร้องราคาข้าวเป็นหลัก ทำไมมีมาตรการมาชดเชยเรื่องช่วยดอกเบี้ยโรงสี แล้วมาตรการบางอย่างที่ชาวนาเรียกร้องอ่ะ ทำไมไม่มี ไม่เข้าใจเลย
นั่นแหละครับ มันเป็นคำถามที่เกษตรกรอยากรู้นะครับเนาะ อยากรู้คำตอบว่า เวลาซ่อยเหลือเกษตรกรชาวนาเฮานี่ บ่ว่าเงินไร่ละพันออกมานี่ คือได้ไปซ่อย ดอกเบี้ยโรงสี หรือว่าไปซ่อยโรงสีอยู่ตลอดเวลานี่ ทุกครั้งเลยนั่นนะ เป็นเพราะอิหยัง หรือว่าย้านโรงสีบ่ให้ความร่วมมือบ่นั่นนะ หรือว่าพ่อใหญ่กานต์ตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ซุมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นรัฐมนตรี หรือว่าเป็น สส สว จั่งซี้นี่ เป็นผู้หลักบักใหญ่ที่บ่เคยออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนา บ่ได้เว้าถึงความเดือดร้อนของเกษตรชาวนานี่ ก็เพราะว่า หรือว่าเพิ่นเป็นนายทุน เพิ่นอยู่กลุ่มนายทุนบ่ หรือว่าเป็นเจ้าของโรงสีบ่นั่นน่ะ อันนี้สังเกตเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากจะเป็นจั่งซั้นเด้ เนาะ ส่วนมากมันจะเป็นจั่งซั้น สังเกตเบิ่งติล่ะ มีแต่คนมีเงินเด้ได้เป็น สส เนี่ยพี่น้อง ถ้าบ่มีเงินก็บ่ได้เป็นเด้ มีแต่นายทุน มีแต่นักธุรกิจทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ยามเกษตรกรชาวนาเฮานี่เดือดร้อน มันเป็นวงจรที่เป็นวัฏวนแบบที่ว่าเกษตรกรชาวนาเฮานี่หลีกเลี่ยงบ่ได้ หลีกเลี่ยงบ่ได้เลย นี่แหละ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เวลาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำนี่ ก็ชาวนานี่แหละ เกษตรกรเฮานี่แหละ ได้รับผลกรรมพี่น้อง ได้รับผลกรรม ได้รับผลกรรมเนาะครับเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่ว่าเฮาเฮ็ดหยังนี่ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องไปขายให้นายทุน ถึงแม้ว่าเฮาบ่ได้เป็นชาวนา เฮาเฮ็ดอย่างอื่น เฮ็ดสวนหอม เฮ็ดขายผัก ขายผลไม้ เฮ็ดสวนผลไม้ หรือว่าเฮ็ดการเกษตรอย่างอื่น ข้าวโพด ถั่วเหลือง ปาล์มน้ำมัน หรือว่าเฮ็ดปลูกยางพาราหลายๆ เนี่ย เฮาจะไปขายไผล่ะ ก็ขายให้กลุ่มนายทุนคือกันพี่น้อง แม่นบ่ พอเฮาขายให้นายทุนแล้ว ซุมนายทุนซุมนี้ที่เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เพิ่นก็ต้องการกินกำไรอยู่แล้วเนาะ บางเทื่อก็เอารัดเอาเปรียบเกษตรกรโพดนี่ละเนาะครับเนาะ แต่มันบ่อยู่ในความพอดี บ่ได้ทุกข์ได้หยังบัดนี้ เกษตรกรชาวนาเฮานี่กว่าจะได้เงินปีหนึ่งเด้ แม่นบ่ พู้น พฤศจิกาธันวาพู้นขายข้าว เฮ็ดมาเบิดปี ทางย่างไปนาจนลึกพู้นละ หญ้าจนตายแอแหล่พู้นละ เติมน้ำมันไปนาอีกบัดนี้ ขับมอเตอร์ไซค์ไป ซุมื้อนี้จะบ่ย่างแล้วเนาะ จะบ่ปั่นจักรยานแล้ว ถ้านาติดบ้านก็ไคอยู่ แต่ว่าถ้านาโคกนาหนองนาไกลๆ ออกจากบ้านไปก็ต้องเติมน้ำมันไป ใส่รถมอเตอร์ไซค์ไปล่ะ ไปนา เที่ยวไปเบิดเดือนเบิดปีเบิดเด้ ปีหนึ่งได้เงินเทื่อหนึ่งขายข้าวแล้ว ปรากฏว่ากลับไปขายให้นายทุนนี่ เต็มที่ตันละจักบาท เอา ตันละ 10,000 สมมุติว่าได้ขายตันละ 10,000 เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันบ่ถึงอะ 5 บาท 4 บาท 5 บาท ตันละ 5,000 เอาตีเป็น 6,000 ตันละ 6,000 จั่งซี้นี่ นายทุนเพิ่นก็ไปขาย 12,000 พุ้นล่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นซื้อถูกขายแพงอยู่แล้วเนาะ ได้กำไรเป็นกิน ถ้าซื้อไปแล้วขาดทุน มันก็บ่แม่นนายทุนแล้ว แต่ว่าบางเทื่อบางทีเพิ่นก็กดราคาเฮาโพดนี่ล่ะ นี่นะ รัฐบาลนี่ ผู้ที่เป็นรัฐ ผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี่ มีหน้าที่ในส่วนของการสอดส่องว่าเกษตรกรทั่วประเทศโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องราคาสินค้าบ่เนี่ยนะ พอร้องเรียนเทื่อหนึ่งถึงจะออกมาเทื่อหนึ่ง เบิ่งเด้อ สังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าข้าวนาปีออกเด้ ถ้าข้าวนาปีออกเด้ ถ้าข้าวนาปีออกนี่ เบิ่งเด้อ ถ้าเกษตรกรเดือดร้อนแล้ว บ่มีไผไปร้องเรียนก็มิดจีหลีเด้ แต่ว่าถ้าเกษตรกรเดือดร้อนหลายๆ ออกมาตบเท้ากันเรียกร้องไปถึง สส สว หรือว่าเรียกร้องไปถึงรัฐบาลนี่ เพิ่นถึงจะออกมาตรการออกมาเด้พี่น้อง ซุปีเลยเป็นแบบนี้นะครับเนาะ การแก้ปัญหาแบบวัวหายแล้วล้อมคอกนั่นแหละ ตอนนี้ที่ผ่านมานี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ เดือนที่แล้ว เดือนพฤษภานี่ ถือว่าเป็นเดือนแห่งน้ำ ท้องน้ำ สุโขทัย พ่อใหญ่กานต์ไปเบิ่งเกษตรกรสุโขทัยเบิดเลยพี่น้อง น้ำเข้ามา 30 ไร่ เพิ่นว่าเดือนหน้านี่ก็ได้เกี่ยวแล้วเด้ ข้าวนาปังเพิ่น เดือนหน้านี่ก็จะได้เกี่ยวแล้ว ก็จะลงข้าวนาปีแล้วนั่นนะ ปรากฏว่าเบิดเลย น้ำท่วมเบิด ขาวเป็นดาด โอ้ ทำใจแล้วบ่นี่ ทำได้อย่างเดียวก็คือทำใจ พ่อใหญ่กานต์เบิ่งแล้วก็เป็นตาหลูโตนเพิ่นพี่น้อง เป็นตาหลูโตนเกษตรกรชาวนานี่ ลงทุนไปเป็นแสนเพิ่นว่า ลงทุนไปเป็นแสน 30 ไร่เด้ ลงทุนไปเป็นแสนพุ้นล่ะเพิ่นว่า เบิดเลย จบเลยว่าซั่น น้ำมา น้ำขัง อย่าว่าแต่ข้าวนาปังพี่น้อง ตอนนี้นี่เกษตรกรชาวนาเฮานี่ เห็นบ่ เคยพ่อใหญ่กานต์ติดตามยายทอนอยู่ ยายทอนแฟนเพจนั่นน่ะพี่น้อง ไอ้แม่ใหญ่ทอนนั่น ยายทอนนี่ก็ โอ้ย ไปเบิ่งเพิ่นแล้ว ปรากฏว่าน้ำท่วมข้าว หว่านกล้าไว้รอบที่สามล่ะ รอบที่สามล่ะ ตกกล้า เทื่อแรกก็หว่านข้าวไว้เบิด บาดนี้น้ำมาท่วมนี่ล่ะ น้ำมาท่วม บ่ว่าจะเป็นนาโคก นาโนน นาหนอง ตอนนี้ท่วมเบิดซุหม่อง เป็นเพราะหยัง เป็นเพราะที่ผ่านมานี่ฝนมันตกดู ฝนมันเร่ง ตกซุมื้อซุมื้อเนาะ ตกก็ตกแฮง ตะกี้ว่าฝนบ่ตกก็บ่ตก แต่ว่า อู้ เป็นหยังที่สร้างความเสียหายได้หลายเติบอยู่ เห็นบ่ นาโคกพ่อใหญ่กานต์คนหนึ่งล่ะ ปรากฏว่า โอ้ย ได้หว่านใหม่เบิดทั้งเส้นล่ะพี่น้องเอ้ย 12 ไร่ จะได้หว่านใหม่เบิดหั่นล่ะ ข้าวเจ้าดอเด้นั่น ข้าวเจ้าดอ พ่อใหญ่กานต์หว่านข้าวเจ้าดอ ขนาดนาดินทรายนาโนนพุ้นเด้ ปรากฏว่าน้ำเต็มไฮ่นา อึกตืดอาตาดเป่งก็บ่ทัน นาดินทรายบ่มีท่อก็บ่ได้เด้ นาดินทรายเนี่ย มันต้องใส่ท่อไว้เด้ มันถึงจะเป่งน้ำออกได้ 3-4 มื้อบ่เด้ เพราะมันหลายทุ่งเนาะ ก็ไล่เป่งไปทีละทุ่งละทุ่ง กลนมื้อเดียวก็บ่ได้ เมื่อย เมื่อยแอแลในก้นดินนั่น นี่แหละพ่อใหญ่กานต์ก็เลยเจอแฟ้มภาพแฟ้มข่าวที่กระบอกเสียงชาวนาเฮานี่ล่ะ กลุ่มเกษตรกรชาวนาที่เพิ่นไปเรียกร้องเรื่องราคาข้าวให้กับ ยื่นหนังสือไปให้ทางทำเนียบรัฐบาลนี่แหละ ให้ผู้เกี่ยวข้องนำ ให้นายกสมาคมเกษตรกรชาวนาไทยเฮานำ ท่านปราโมทย์ เจริญศิลป์เนี่ย ท่านก็ฮับเรื่องไปแล้ว แต่ว่าก็เฮ็ดหยังยังบ่ทันได้อยู่ แก้ไขปัญหาก็ยังบ่ทันได้อยู่ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในส่วนของการทำนาปังเลยพี่น้อง พื้นที่ภาคกลางเนาะ ปรากฏว่ายังบ่ทันมีหยังออกมาอยู่ บ่ว่าจะเป็นเงินไร่ละพัน ก็ยังบ่ได้ส่งเข้า นบข. อยู่ โอ้ย จักซ้าซักซ้าอีหยังกว่าจะได้เงินได้คำ ถ้าเป็นเกษตรกรชาวนาเฮานี่ ซ้าเด้พี่น้อง สังเกตเบิ่งบ่ ส่วนหนึ่งพ่อใหญ่กานต์เบิ่งแล้ว เงินบ่อยู่ในมือ เงินบ่มี ต้องรอเงินนำบ่ สังเกตเบิ่งแต่นะ เพราะว่าเงินที่จะเอามาซ่อยเหลือนี่ มันเป็นการแจกเด้ มันบ่ได้คืน มันบ่ได้คืนเด้พี่น้อง เต็มที่ก็ให้ ธ.ก.ส. จ่ายให้ก่อนหั่นล่ะ รัฐบาลก็จ่ายคืนทีหลังจั่งซี้แหละ ผ่อนจ่ายไปคืนทีหลังเนี่ยนะ หางบประมาณมาโปะทีหลังเนี่ยนะ มันเป็นจั่งซั้น มันถึงซ้า ที่จริงมาข้าวนาปังที่ได้รับความเดือดร้อนนี่ก็น่าจะให้ไปเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ว่าจั่งใดอยู่ อุ้ย จักเดือนไหนเด้อพี่น้องเด้อ ถามว่าได้บ่ มันเปอร์เซ็นต์ได้มันก็น่าจะได้อยู่ดอก เพราะว่าเกษตรกรเดือดร้อนกันเนาะ ยื่นหนังสือไปเบิดแล้ว เพิ่นก็รับปากออกมาแล้ว ในส่วนของที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแน่ ท่านหลายๆ ท่านพี่น้อง ซึ่งโดยเฉพาะท่านพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี่ เพิ่นก็ว่าภายใน 1 อาทิตย์ว่าซั่นจะเข้า นบข. ว่าซั่น ตั้งแต่ที่ว่าเงินอนุมัติเงินไร่ละพัน แต่จนป่านนี้ยังบ่ทันมีหยังมีความคืบหน้าหยังอยู่พี่น้อง เอฟซีบางท่านบางคนก็จนเบื่อหน่ายพุ้นล่ะเนาะครับเนาะ เอา อดเอาเด้อ อดเอาเด้อ ผู้ใดรอก็รอซะก่อน เดี๋ยวความคืบหน้าจั่งใดพ่อใหญ่กานต์จะฟ้าวมาติดตามให้เบิ่งนั่นละเนาะครับเนาะ ติดตามได้ข่าวมาจั่งใดพ่อใหญ่กานต์จะฟ้าวมานำเสนอให้เกษตรกรชาวนาที่เฮ็ดนาปังได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันเนาะครับเนาะ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คอมเมนต์มาเว้านำกันพี่น้อง คิดเห็นจั่งใด เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ